Line Official Account อัปเดตใหม่ให้สมาชิกสามารถ โทรหาแอดมินได้ทำยังไงนะครับอตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เข้าไปที่ที่ Line ก่อนแล้วผมก็ จะเข้าไปที่ Official Account ของเขานะครับ ก็คืออันเนี้ยนะครับ อันนี้เป็น line official account เนาะ ผมก็เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็หาปุ่มพยายามจะโทรหาเขานะครับ มันก็ไม่มี ไอ้ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มอัดเสียงแล้วส่ง ไอ้ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม พูดด้วยเสียงแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปมันก็ไม่ใช่ครับ มาดูเมนูตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊แล้ว line official account เนี่ยมันให้สมาชิกในกลุ่มโทรหาเขาได้อย่างไรนะครับ เนี่ยอันนี้ อันนี้ก็เป็น line official account ผมก็เพิ่งมาดูก็ศึกษาดูนะครับ เพราะมันก็เพิ่งออกมาใหม่เนาะก็ยังไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ยอ่าขั้นต้นเลยเนี่ยก็คือ ผมก็เป็นแอดมินของ line official account เมื่อกี้อยู่นะครับ ขั้นต้นเลยก็ให้เราเข้าไปที่ line official account นะครับ เข้าไปปุ๊บเมื่อกี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม Home ปุ่ม Timeline ปุ่มแชททุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ให้สังเกตที่บนขวาครับที่ฟันเฟืองมันจะมีเขียวๆโผล่มาอยู่ ให้เราจิ้มไปตรงนี้แต่ต้องเข้าที่แชทก่อนนะ เข้าตรงกลางก่อนนะครับ เข้าตรงกลางนี้ก่อนแล้วก็ไปเข้าที่ข้างบนตรงฟันเฟืองเนี่ยครับ พอเข้าฟันเฟืองเสร็จเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า new เห็นไหมมันก็มี new new เขาบอกว่าโทรภาษาอังกฤษก็คง call นะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ใช้ ผมคงยังไม่ได้เปิดอยู่ เราก็ไปเปิดซะครับ ไปเปิดซะให้เรียบร้อย ก็เปิดการโทรก็วิดีโอวิดีโอคอลได้เห็นไหมครับ ส่วนเขาจะบอกไปตั้งค่าโปรไฟล์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะก็ตรงนี้แล้วกันว่า เราอนุญาตให้ สมาชิกโทรหาเราแล้วก็วิดีโอคอลได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไป นะครับ ก็มาดูซิว่าอ่ะสมาชิก อันนี้ก็เป็นสมาชิกอยู่ นะครับ ลองดู Line Official Account ซิว่ามันโทรได้จริงไหม ผมเข้ามานะครับ ผมก็หาไม่เจออยู่ดีครับ มันก็ไม่มีครับปุ่มโทรมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไหนล่ะครับ ไหนอนุญาตให้โทรไหนล่ะครับ เขาบอกว่าเฉพาะสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นที่จะโทรหาได้นะครับ แต่ผมหายังไงผมก็หาไม่เจอว่า เอ๊เราก็เปิดแล้วทำไมปุ่มโทรมันถึงไม่มี ในความเป็นจริงมันต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ใน Line Official Account นะครับ สมมุติเราอยากจะให้คนนี้โทรหาเราอะนะครับ เขาไม่สามารถโทรหาเราได้อิสระนะครับ เราต้องจิ้มไปที่เขาก่อนนะครับ จิ้มไปที่เขาก่อนเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายบวกนะครับ บวกนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีบอกเห็นไหมครับคำขอการโทร เห็นไหมครับคำขอการโทรเสร็จแล้วเราก็ส่งอันเนี้ยไปให้ สมาชิกในกลุ่มเรา ส่งไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ ที่ที่ สมาชิกในกลุ่มเราคนนั้นนะครับ ก็คือคนเนี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เป็น Official Account นะครับเขาส่ง เขาส่งคำคำคำขอว่าให้คุณโทรมาให้ ที่ที่แอดมินได้ แล้วค่อยกดโทรนะครับ กดโทรแล้วเนี่ย อันเนี้ย สมาชิกในกลุ่มถึงจะโทรได้ นะครับ ก็หมายความว่าแอดมินต้องอนุญาตให้โทรก่อน ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าพอเปิดปุ่มนั้นแล้ว สมาชิกในกลุ่มสามารถโทรหาเราได้อิสระเลยไม่ใช่ครับ เราเนี่ยไม่ทางแอดมินเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์โทรหา สมาชิกในกลุ่มได้นะครับ สมาชิกในกลุ่มก็ไม่มีสิทธิ์โทรหาแอดมินได้ นอกจากแอดมินจะส่งคำขอให้สมาชิกในกลุ่ม โทรหาซะก่อนถึงจะโทรได้ แล้วก็กดโทรเท่านี้ครับเนี่ยกดโทรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นการโทรมาหาแอดมินแล้วนะครับตอนนี้ครับพอผมเป็นแอดมินอยู่ด้วยมันก็เด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับว่าคนเนี้ยเขาโทรหาแอดมินแล้ว ไม่งงใช่ไหมครับพอดีผมผมมันมีอยู่สองซิมในนี้เนาะมันมีอยู่สอง Account ก็คือเป็น Line Official Account แล้วก็เป็น Line อ่า Line แบบส่วนตัวนะครับ เข้าใจไหมครับอ่ะทวนอีกทีนึงก็คือ Line Official Account เนี่ยนะครับ Official Account เนี่ยจะต้องอยู่ที่แชท แล้วก็ต้องอยู่ที่ Setting แล้วก็ต้องอยู่ที่โทร แล้วก็ไปเปิดโทรกับวิดีโอคอลก่อน แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะโทรหาใคร เราอยากจะให้ใครโทรหาเรา เราก็จิ้มไปที่คนนั้น แล้วกดเครื่องหมายบวก แล้วกดเครื่องหมาย ส่งคำขอนะครับ ส่งคำขอการโทร แล้วก็ส่งไปให้เขา ซึ่งซึ่งส่งการโทรไปให้เขาไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะถูกส่งไปให้กับสมาชิกในกลุ่ม สมาชิกในกลุ่มถึงจะโทรหาเราได้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ของ Line Official Account ที่ออกมานะครับ มันไม่ได้ว่าใครโทรหาใครฟรีได้โดยอิสระนะครับ มันคือการที่แอดมินส่งให้หาสมาชิกในกลุ่ม แล้วสมาชิกในกลุ่มถึงจะโทรหาแอดมินได้ ไม่งงใช่ไหมครับ ขอจบการรีวิว การโทรผ่าน Line Official Account แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ